พ่อแม่เป็นคนลาวแต่ได้ลูกเป็นคนเผือกหน้าตากะคล้ายๆกับคนฝรั่งเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวโต้คือเก่ามื้อนี้บ่าวโต้มาอยู่ที่บ้านน้องเป็ดเนาะพี่น้องก็มาหาอันเด็กน้อยเผือกเนาะแล้วก็ค่อยก็มาเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานมากับบ่าวลาวก็บ่พ้อเพิ่นเนาะเพิ่นไปอันดำนาดำนาแซงเพิ่นว่าเนาะก็เฮาก็เลยบอกว่าให้อยู่เฮือนเด้อมื้ออื่นเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิท่าอยู่เฮือนเนาะวันนี้ค่อยก็มาแต่เช้าแหละตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบนาทีเนาะที่ค่อยมากันเอ็นบ่าวลาวกับมื้อนี้ก็มาตามหลังเนาะบ่าวลาวไปส่งลูกเข้าโรงเรียนอยู่บ้านหลักสามพุ่นเนาะพี่น้องกะมื้อนี้ค่อยก็มีของฝากเนาะกะมีนมแล้วก็ขนมเนาะพี่น้องกะโอเค เดี๋ยวเราไปสอบถามกับน้องเลยเนาะตอนนี้น้องเพิ่นกะกำลังพิงไฟอยู่เนาะก็เป็นผู้ชายเนาะพี่น้องกะผิวพรรณนี่เป็นเผือกอันขนหรือว่าเส้นผมนี่ก็เป็นสีขาวเนาะพี่น้องกะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาโต้ Channel หน่อยเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องกะค่อยก็เอารถจักรนี่แหละมาเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับบ้านข่อยเนาะโอ้อันนี้ผู้นี้พ่อบ่
โดยแม่นแหละ
อ้าวสบายดีไอ้อันผู้ใดทำแม่เราไปใส่ละ
เด้แม่
เห็นบ่อ๋อเห็นเนาะแม่พ่อกับแม่ก็คนลาวนี่เนาะอยากได้ลูกเป็นคนเผือกเนาะโอ้เจ้าเจ้า
แนมเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังไง
เพิ่นกินขนมนี่อ้าวขนมนี่
ทุกก่อนลูกทุกก่อน
เถอะเถอะเถอะยาก่อน
ทุกด้วยลูกทุก
อ้าวอ้าว
ทุกทุกอย่างนี้ทุกมัน
ทิบทิบทิบเอาไหมเอาไหมอ๋อโดยโดยโอ้ยเป็นตะเพงเนาะพี่น้องนี่ ไปปันปันหมูกินเด้อ
อันนี้น้องกินได้เด้อ
ปันอ้ายปันน้องกิน อันลูกคนที่เท่าไรนี่
ที่สาม
โอ้เจ้าเจ้าผู้ใดลูกล่ะผู้นั้นบ่น้อยๆนะบ่
นี่ถูกลูกแหละ
อ๋อผู้เนาะลูกหล่าเพิ่นกะ
แล้วก็ลูกกกคนเป็นลูกกก
ไอ้ผู้ที่สาม ลูกกกเพิ่นกะผู้หญิงลูกจักคนทั้งเบิดนี่
สี่คน
เจ้าเจ้าอ๋อลูกสี่คนเนาะมีผู้ใดแน่สี่คน
นี่ลูกกกนะผู้ที่สองที่สามเนี่ยที่สี่
อ๋อ เจ้าเจ้านะลูกกกเราก็เป็นผู้หญิงอายุจักปีแหละลูกกกเจ้า
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดผู้ที่สองเด้
เจ็ดปี
เจ็ดผู้ที่สามจักปี
ที่สามที่เข่าสี่ปีปีนี้แหละ
อ๋อซื้อในใดเพิ่นผู้นี้นะ
ปาโน่
ปาโน่เนาะขนขนก็เป็นสีขาวเนาะโอ้
จับ
อ่า
จับเลยลูก
จับ
เอ้าพี่จะกุ
คนคนตาเพิ่นก็สีขาวเนาะพี่น้องก็คือคนเผือกแหละเนาะ อ่ะเป็นยังซะหัวเขาล่มบ่ นี่เนี่ย ไปตำยังบาท เมื่อวานนี่ไปใส่เมื่อวานนี่
ให้
ไปดำนาบ่
วันไปใช้เนี่ยคนถามมันลูกวันไปใช้บอกพี่จ้ะ
โอ้มัน บ่ฮ้อนบ่อยู่ไกลไป
พี่ไปอยู่พี่ไหม มาอยู่พี่ลูกไหม
ฮ้อน เออเออนั่ง
มาพี่มาพี่
นี่นั่งนี่ก็ได้นี่
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งนี่อาจจะถามนี่
นั่งลงว่าวเลยลูกว่าวเด้อ
<laughs> เมื่อเมื่อวานนี่ไปใส่วันนี่ วานไปใส่มา
ปะโยกา
โลก้าโลก้าอยู่ไส อยู่บ้านใดโลก้านะ
วันนู้น
วันโนนบ่
แต่นั่งเขียนลูก
<laughs> จำผิดบ้านแล้วบ้านนานกเขียนเด้อที่เจ้าไปเมื่อวานนี่อ้ายก็มาหากบ่เห็น <laughs> กินนะแม่ขนมกับนมนะกินรส
กินไหมลูกกินไหม
อ่ากินรสคนเมานมเนาะตอนนี้
มาจะแก่ไหมมาจะแก่กิน
เนาะไอ้น้อง
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง
เป็นตาหักตาแพงเนาะผู้ชาย
กินนมบ่
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
อ๋อเจ้าเจ้า เดี๋ยวให้ไปเบิ่งแม่เพิ่นเนาะพุ่น สบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
ซื้อในใดเนาะ
ตุ้ย
อ๋อเจ้าอยู่บ้านนี่เลยบ่หรือว่า
โดย
อันผัวเจ้าก็อยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ เอาเฮ็ดจังไหนคือจังได้ลูกเผือกเนาะ
<laughs>
<laughs> ไปก็อยากได้
โอ้โหบ่เคยได้คือกันเนาะ
<laughs> เออเจ้าเจ้า อัน
เกิดมาก็เป็นแบบนี้เลย
โดยโดยมาอยู่นี่แต่โดนแล้วบ่ได้ลูกเผือกนี่
โดนแล้ว มาอยู่น้ำปู่น้ำยาเนี่ยแล้ว
อ๋อค่อยกับเขาก็เคยเห็น
โดย
เมื่อวานนี่แหละเห็นในคลิปเขามาถ่ายนะ
อ่า
ค่อยก็อยู่
ได้ออกมาก็ดอนไปสิแล้วก็ตกใจแล้วเนาะเนี่ยบ่เคยได้
เจ้า อ๋อ ตอนออกมาก็ดอนเลยบ่
<laughs> ดอนเลยขาวเลย
อ๋อเจ้าเจ้า อายุจักปีแล้วเจ้านะ
เศร้าห้าปี
สองห้าผัวเจ้าได้จักปี
ผัวนะ
แม่น
ประมาณ สักแปดสักเก้านี่แหละประมาณนี้
อ๋อเจ้าเจ้า เนาะ
ดื้อซ้ำ
<laughs> เนี่ยเพิ่นก็จะ เข้ากล้องนำเดี๋ยว
<laughs> ดื้อเลยน่ะ
เห็นเนาะพี่น้อง บ่ย่านคนเด้อเพิ่นนี่
เลยบยาน
เห็นแล้วแล่นมาใส่รถจากเพิ่นเห็นขนมเนาะเพิ่น
แม่ อืม
แล่นมาหับอยู่น้ำรถค่อยอะไรย่านแต่ท่อควันดาด
<laughs> เวลาแดดแล้วก็ออกมาได้แล้วมันแผ่แสงแดดนะ
เออ
เว้นหุ่ง
ดีก็ลูก
เนาะ ไอ้ผู้ลูกหล่าเนาะ
เลย
จักปีแล้วผู้นี้นะ
พอดีนะ ปีพ่อหอดปีแล้วนะ
อ๋อปี
ปีหนึ่งฮะก็ได้ปีหนึ่ง
เจ้าเจ้า
น้องผู้ลาอะไรผู้นี้นะ
โอ้อ้ายเพิ่นมาแล้วผู้ <laughs>
เออ
มา
สวัสดีพี่น้อง
จ้ามาแต่ทางใดบ่าวลาว
อ๋อไปส่งลูกสาวมา
อ๋อจ้าจ้า บ่าวลาวเพิ่นก็มาเนาะตอนนี้
มาแต่โดนแล้วบ่เจ้า
เฮาก็มากินนี่แหละข่อยก็ได้ เนาะเพิ่นก็ม่วนและได้กินนมได้กินขนม
นั่งลงนั่งลง นั่งลงสิ
ข่อยก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้อง แม่น
แม่น
อัน ขอถามเนี่ยเจ้าก็บ่ได้ไปไทยไปหยังบ่
บ่ได้ไปอยู่แต่เฮือนนี่แหละ
อ๋อ เจ้าเจ้า
อันก่อนเขาสิเกิดเป็นฝันฝันน่ะฝรั่งมาอ้อมบะเฮือนนี่แหละในเฮือนนี่
โอ้เจ้าเจ้า
อ่าฝรั่งแล้วก็มายินน้ำให้กินจอกหนึ่ง
โดยโดยโดย
ได้ออกมาเป็นแบบนี้
เนาะ ก่อนสิได้บ่ตั้งตั้งฝันหรือว่าผันแล้ว
<laughs> ฝันก่อน
อ๋อเจ้าเจ้า
ฝันฝันก่อน มาอ้อมเฮือนอะไรไม่แต่คนประเทศนอกได้มายืนอยู่นะ
อืมโดยโดยโดย
อ่าอ่า
สงสัยอันพลังตะกี้เขาแหละมาเกิดเนาะ
เฮ้ ย ได้ออกมาแบบเอ้าคือเป็นอันนี้วะลูกเฮานะ
อ๋อ เจ้าเจ้าอาเพิ่นอยากอยากกินข้าวบ่นี่
เออ
เพิ่นแอบอยากกินข้าวได้นี่เนาะ
แทนน้องนะแทน แทนแทน
ฮะเดี๋ยวเราไปเบิ่งพุ่นแหละ
อ่า
น้อง น้องซื้ออะไรก็ลืมเลย
บอกนะแม่แฮม
สื่อจะได้เนาะ
ซื้อ ซื้อซื้อจังใดเนาะ
บอกบอกสื่อด้วยจ้ะ
บอกซื้ออ้ายแน่ ซื้อซื้อแนวใด อ่ะ
บอกได้ไหม
เพิ่นคือบ่อยากเว้าเนาะ
เอ อซื้อเนาะเนาะ ควัน ควันไฟแสบตาได้
จะบอกแต่มันควันบอก เอาเนาะ
สายตาเราบ่อยากดีปานใดบ่
บ่ค่อยเห็นหุ่งนะ
อืมถึกแสงแฮงบ่ได้บ่
บ่ค่อยเห็นหุ่งมาพี่มาเอาพี่มา มานั่งพี่มา
มานั่งพี่เอาตังมาพี่ตังมานี่เป็นควัน
เอามาพี่ต่างมา ต่างดิ
นี่ลูกผู้ที่สองเพิ่นเนาะอันนี้ ผู้ที่สองผู้ที่สาม ลูกเพิ่นน่ะมีสี่คนเนาะพี่น้อง แต่แต่ละมื้อนี่เจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยังบ่
เมื่อดำนาแล้วลกกาอยู่บ้านนกเกียน
อ๋อดำนาแซงเนาะ ปีหนึ่งนี่ได้จักสอบนาแซงเจ้านี่
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
อ๋อเฮาก็มาเฮ็ดนี่บ่
มีแต่เฮ็ดน้ำแต่น้ำเอื้อยแหละแต่สิบห้าศอก
อ๋อจ้ะจ้ะ นาแซงเนาะพี่น้องอยู่บ้านนานกเขียนนี่เนาะ อ่าเพิ่นได้ลูก เผือกเนาะคนขาวคนตาก็ยังขาว
แล้วสิแก ตาไหลบ่ค่อยจะเห็นดอก
อืมตาบ่อยากกินหุ่งปานใดบ่
นั่งลงดูแก
ถึกแดดถึกหยังได้อยู่บ่ผิว
ได้สิแต่ว่าบ่ค่อยรับตาแล้วถึงแก
อ๋อจ้ะจ้ะ ท่านได้ไปหาหมออยู่บ่ไปเบิ่งตาเพิ่นน่ะ
ยังยังบ่ได้ไป
หมอ อ๋อลองลองไปเบิ่งเด้อให้เขา เบิ่งให้สายตา
ไปแต่บ่มีเงินจะกิน
<laughs> บ่ไปอยู่ในหลักสามนี่ก็ได้ไปให้เขาเบิ่งให้หมอก็บ่แพงดอกให้เพิ่นเบิ่งให้
ผู้ลางคนว่าโอ้ยยังน้อยว่าใหญ่ก่อนว่า
ตัดแว่นให้เนาะ ใส่แว่น เดี๋ยวมาเทื่อหน้าข้อยสิซื้อแว่นมาให้มื้อนี้พาออกมายันบ่ทันนั่นแหละยันเจ้าไปดำนาก่อน
บ่ได้เมื่อบ่ได้เมื่อดอก
อ๋อจ้ะจ้ะ เอ้อแกะนมเนาะ
เว้านำเพิ่นไหมลูก เว้านำเพิ่นแหน่ เว้านำแหน่ เว้าเพิ่นก็ใหญ่ไปโลดนี่
อ่า แล่นมาก็บ่เห็นแล้วเนาะ นี่ ครับเปิดกล้องหลัง
ตาไหลเลยตา
เว้านะแม่ เว้าหยังก็ได้ กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยังมื้อนี้ กินกินข้าวกับหยังมื้อ จากจ้ะ
บ่เล่นปากฮะ
เอออันเอาบ่ กินข้าวกับหยังมื้อนี้ เว้านะแม่
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
ยังบ่ทันกินข้าวบ่ อืม เนาะเนาะ อืม นี่แหละ คนเผือกเนาะอยู่บ้านน้องเป็ดเลยเนาะ
มันเป็น
บ้านน้องเป็ดเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตก็อยู่อันใกล้ๆบ้านศิวิไลแล้วเนาะข้อยก็อยู่บ้านศิวิไลเนาะพี่น้อง เขาก็มาเยี่ยมยามเพิ่นแหละ
อีทางหลังนี่ครบทางหลังนี่
เพิ่นบ่ทันได้กินข้าวเนาะ เฮ็ดหยังกินซะมื้อนี้ มีหยังกินเนี่ย
จักยังบ่มีบ่มีหยังกินนะบ่ได้ไปกะ
ครบบัว นี่แหละของครบบัว
บ่ได้ปลูกผักปลูกอิหยังบ่
บ่มาเฮ็ดนาแซงบ่ได้ปลูกหยังเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ
อ๋อนี่แข็งนะ
เนาะพี่น้องมันก็ลิ้นนำหมู่เพิ่นแหละ
ก็ไม่ใช่
อันเพื่อนเมียเจ้าได้สะอยู่ทางใด
บ้านทางแหว่ดงหนองคำ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เนาะ อันเมียเพิ่นก็อยู่ทาง ทางแม่บ้านน้องน้อยนี่พี่น้อง บ้านน้องน้อยกับบ้านน้องเป็ดนี่ก็ทางแม่ประมาณหนึ่งกิโลได้เนาะ
หนึ่งกิโล
ประมาณจากนี้ไปก็ประมาณหนึ่งกิโลเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ก็เพิ่นก็เป็น คนลาวคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าได้ลูกก็เป็นคนเผือกเนาะหน้าตาก็คล้ายๆกับฝรั่งจักหน่อยเนาะพี่น้อง ก็เขาเอิ้นว่าเด็กน้อยเผือกนั่นแหละ นี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ลิ้นเลย
ลูก เอาไปให้ด้วยซะ เอาไปเบิ่มเด้อ
ให้นั่งนะลูกนั่นนั่นนั่นผู้ผู้ผู้เบิ่มเบิ่ม
เพิ่นก็
ให้โก้น้ำเด้อให้โก้น้ำเด้อ
เอานมไปแบ่งหมู่เนาะพี่น้อง
นั่งลูก
เจ้าให้อยู่นำกัน
บ่ค่อยออก
อ๋ออันนี้เฮือนลาวเนาะเนาะ
เวลายังบ่มีหยัง
นี่ก็เป็นเอื้อยของลาวแหละน้อง
เพื่อนพ่อนี่นะอือยังไม่ได้ได้
เอื้อยของอ้ายอันพ่อผู้นี้แหละเนาะ
พ่อเลยอยู่
เฒ่าเป็นได้พอ
ประมาณเจ็ดสิบปลาย
อ๋อ เจ็ดสิบปลายแหละ
แต่ว่าเพิ่นก็ ผิวก็ถึกแดดได้อยู่แต่ว่าสายตานี่ถึกแดดสิแนมบ่เห็นเนาะ เนี่ยเพิ่นก็เว้าลาว เว้าลาวเกี้ยงขนาดเนาะ
ว่าเรารู้เรื่องเรื่อง
เว้าลาวเทิงก็เว้าเป็นบ่อ๋อ จะจะ แต่เว้าเราก็ลาวเทิงให้อ้ายฟังแหน่ <laughs>
อย่าหมุนต่ออย่าหมุนต่ออย่าล้ม
จะไหนล่มเลย โดยโดยโดย
นั่งลงนี่นะบนตัวนั่งนะ
เนาะผู้ใด
นั่งนี้
บ่เคยเห็นก็มาเบิ่งได้เด้อเนาะอยู่บ้าน น้องเป็ดและเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะกับทาง ทางไปเซโนทางไปหลักสามสิบห้าเนาะพี่น้อง ก็ก็เฮาก็เคยเห็นนี่แหละเนาะอยู่ใกล้ๆเลยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง จากนี่ไปบ้านค่อยก็ประมาณ หกกิโลเลยแหละพี่น้องเนาะ อ่าเนาะพี่น้องกับ
ไป
เดี๋ยวบอโต้สิเอาเงินให้น้องเนาะจากสิบพันพอได้ไปซื้อขนมเนาะกะ
ทุญาหลบทุญาเด้อ
ทุยาก่อนทุยาก่อนอ๋อโดยโดยโดยอ่า ไปซื้อขนมกินเด้อ เออเดี๋ยวว่าภาษาเราเทิงให้อายฟังเนี่ย
เราเป็น
ว่าบ่เป็น ว่าหยังก็ได้กินข้าวกับหยังว่าว่าว่าเป็นภาษาลาวดูเอ้ยว่าเป็นภาษาเราเทิงเนี่ย
อย่าด้วยว่านะแม่
เลย
จะโดย จะโดยภาษาเราเทิงว่า ว่าภาษาเราเทิงลูกกินข้าวกับหยัง
นั่งลง
ว่าดู
ว่านะฮะ
กินข้าวกับหยังภาษาเราเทิงว่าเป็นบ่
ว่านะแม่ฮะ
พอแล้วจะจับเอ้า โน่ บ่ดื้อเด้อต่อเด้อ
สื่อโน่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ดื้อตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาเงินไปให้พ่อเพิ่น เอาละเนาะเนี่ยนี่ก็แม่ของเพิ่นแหละ ผู้นั้นก็เป็น
โอ้ให้แม่
พ่อ
แม่ไว้เด้อ
นี่ก็เฮือนของที่เพิ่นอยู่เนาะณปัจจุบันนี่แหละพี่น้อง เนี่ยเฮือนเดี๋ยวเราให้เบิ่งรอบๆเนาะก็ อยู่ใกล้กับทาง อยู่ใกล้กับทางถนนใหญ่เนาะทางทางออกทางเข้า อยู่ใกล้ๆนี่แหละนี่ทางเมือ ออกทางนี้ก็ได้ นี่จะเป็นเฮือนไผ่เพิ่นเด้อ นี่เนาะพี่น้องใครอยากมาเนาะอยู่ใกล้ๆนี่แหละกับหน้าทางใหญ่เลยนี่ก็มาลินมาเบิ่งได้เนาะก็โอเคเดี๋ยวค่อยสิเมื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะบัดนี้อันเดี๋ยวบัดนี้บาโต้สิไม่เมื่อกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสบายดีนะแม่ครับ
อ๋อจะบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่ล่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแน่
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บด้วย
เป็นว่าจุบๆนะ
มือมือเอามือ
เห็ดเด้อ
<laughs> เออจุ๊บลาจุ๊บลา
บ๊ายบาย
<laughs> เออโดยโดยอ่ะเมื่อก่อนเด้ออ้ายเด้อ
เลยสบายดี
จ้าจ้าเมื่อก่อนโอ้ยสบายดีจ้าจ้าโอเคเนาะท่านผู้ชมก็สำหรับเด็กน้อยเผือกในมื้อนี้ก็อยู่บ้านน้องเป็ดนี่แหละเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านค่อยอยู่แหละเนาะก็ไผมาแถวนี้บ่เคยเห็นก็มาเยี่ยมมายามน้องได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวโต้ก็มากับอันบ่าวลาวคือเก่าอะไรน้องนี่
สบายดีพี่น้อง
อ่ะมื้อนี้เนาะค่อยก็มากับอันบ่าวลาวคือเก่า
สบายดีพี่น้องฝาก
เจ้า
ไปติดตามหน่อยเด้อ
ช่องบ่าวลาวเนาะ
แม่แล้วบ่าวลาวสตูดิโอพี่น้องเอ้ย
ไปติดตามให้เพิ่นฮอดแสนซับไวๆเนาะให้ได้โล่ไวๆเนาะ
โดย ขอขอบใจหลายๆพี่น้อง
<laughs> โอเคเนาะกะมื้อนี้เนาะบ่าวโต้ก็สิได้เมื่อเนาะท่านผู้ชมก็ไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดี